มู่หลานตำนานวีรสตรีแดนมังกร มีจริงไหม มู่หลานถือว่าเป็นตำนานโด่งดังในประเทศจีนที่ถูกสร้างออกมาเป็นแอนิเมชันเมื่อปี 1998 จากค่าย Walt Disney โดยเนื้อเรื่องจะเล่าว่ามู่หลานเธอเป็นผู้หญิงที่ออกรบแทนพ่อที่ป่วย โดยเขาได้ปลอมตัวไปเป็นผู้ชายเพื่อที่จะไปออกศึกแทนพ่อ และเธอก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคจนสามารถชนะศึกและปกป้องฮ่องเต้เอาไว้ได้ ซึ่งเรื่องราวนี้ได้เล่าผ่านทางแอนิเมชันมู่หลานที่ผมได้กล่าวไป และในปัจจุบันก็ได้มีการสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งในรูปแบบ Live Action ที่ได้ฉายในต้นเดือนกันยายน วันนี้เอนเบาะเล่าเรื่องจะขอนำเสนอเรื่องราวมู่หลานในรูปแบบประวัติศาสตร์มาเล่าให้ฟัง เรื่องราวของมู่หลานปรากฏตัวครั้งแรกในบทกลอนชื่อ Ballad of มู่หลาน ขออนุญาตเรียกว่าลำนำมู่หลานนะครับ โดยเรื่องราวก็จะแตกต่างกันออกไปของแต่ละบันทึก ซึ่งเป็นเพลงร้องของชาวบ้านที่ร้องกันปากต่อปากมานานนับร้อยร้อยปี แต่ได้ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรในช่วงศตวรรษที่ 6 ซึ่งต้นฉบับได้สูญหายไปหมดแล้ว เชื่อกันว่าบทลำนำมู่หลานเป็นบทขับร้องจากยุคราชวงศ์เว่ยเหนือ ต่อมาเรื่องราวของมู่หลานก็ได้ปรากฏในละครร้องในราชวงศ์หมิง โดยเรื่องมีชื่อว่า The Female มู่หลาน หลังจากนั้นก็เป็นฉบับสุดท้าย ซึ่งเป็นฉบับที่ถูกมองว่ามีอิทธิพลสำคัญที่อยู่ในนิยายอิงประวัติศาสตร์เรื่องซุยถัง และยังปรากฏอยู่ในเอกสารทางประวัติศาสตร์หลายยุค โดยชื่อมู่หลานนั้นมีความหมายถึงดอกแมกโนเลีย ส่วนชื่อสกุลของนางจะไม่เหมือนกับในแอนิเมชันหรือภาพยนตร์ที่ได้มีการบอกกล่าว ว่าชื่อสกุลของนางคือหัวมู่หลาน แต่แท้จริงแล้วทางประวัติศาสตร์มีการกล่าวสกุลออกมาแตกต่างกัน ในพงศาวดารสมัยราชวงศ์หมิง กล่าวว่านางสกุลจูหรือซู ในขณะที่พงศาวดารสมัยราชวงศ์ชิง กล่าวว่านางสกุลเว่ย บ้างก็บอกว่าเป็นสกุลฮวาที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ถูกกล่าวถึงโดยฉวีเว่ยจิตรกรสมัยราชวงศ์หมิง ที่มองว่าฮวา มีความหมายว่าดอกไม้ ซึ่งมีความสอดคล้องกันมากกับชื่อของนางที่หมายถึงดอกแมกโนเลีย โดยวันนี้เราจะนำเนื้อหาจากบทกลอนลำนำมู่หลานมาเล่าให้ฟัง เนื้อหาในฉบับนี้ก็จะบอกเล่าคล้ายกับฉบับที่พบในภายหลัง ในยุคของมู่หลาน ทุกคนในครอบครัวจะต้องส่งผู้ชายคนหนึ่งเพื่อไปรับราชการเป็นทหารในกองทัพ พอเธอได้ยินเรื่องนี้ก็กังวลใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ากลัวคนในครอบครัวจะต้องไป ทั้งบิดาที่แก่ชรามากแล้ว และบางประวัติศาสตร์ได้กล่าวว่าเธอมีน้องชายที่ยังเด็กอยู่ มู่หลานจึงต้องตัดสินใจปลอมตัวเป็นผู้ชายและได้เกณฑ์ทหารแทน ตำนานเล่าด้วยว่า เธอได้ไปรบด้วยดาบตระกูลที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น สู้รบมาเป็นเวลา 12 ปี จนได้รับยศสูงขึ้น แต่ก็ยังปฏิเสธไม่รับรางวัลใดๆ โดยขอเพียงม้าเพื่อเดินทางกลับมายังบ้านเกิด ตลอดเวลาหลายปีที่ใช้ชีวิตในกองทัพ ไม่มีใครระแคะระคายเลยว่านางเป็นสตรี จนกระทั่งสงครามสงบลง มู่หลานได้ขี่ม้ากลับบ้านเกิด และเปลี่ยนชุดจากบุรุษมาสวมใส่ชุดสตรี ผู้คนจึงได้รู้ความจริง ในบางฉบับก็ได้บรรยายรายละเอียดในเรื่องแตกต่างกันออกไปบ้าง เช่น บางฉบับเล่าว่าเมื่อเธอกลับบ้านก็พบว่าบิดาของเธอนั้นเสียชีวิตแล้ว โดยผู้ได้ศึกษาเรื่องราวมู่หลานส่วนหนึ่งเชื่อว่า เรื่องราวของวีรสตรีมู่หลาน มีการแพร่หลายในจีนช่วงศตวรรษที่ 4 และ 5 เป็นอย่างมาก เนื่องจากตอนนั้นจีนต้องรับมือกับสงครามและการรุกรามของพวกชนเผ่า ซึ่งเขาต้องการสร้างสิ่งที่ให้กำลังใจและความหวังเพื่อให้มีไฟและแรงผลักดันในการสู้รบ ซึ่งภาระก็จะตกมาในเรื่องราวของมู่หลาน และเรื่องนี้ก็ได้เป็นกำลังใจให้กับคนในยุคสมัยนั้นเป็นอย่างมาก เรื่องมู่หลานไม่ได้ถูกนำมาเป็นกำลังใจในคนยุคนั้นเพียงอย่างเดียว มู่หลานยังคงปรากฏในวรรณกรรม งานศิลปะ และสื่อบันเทิงต่างๆ จนมาถึงเรื่องราวที่ถูกเล่าผ่านทางแอนิเมชันมู่หลานในปี 1998 อีกด้วยทำให้เรื่องราวของมู่หลานตำนานวีรสตรีแดนมังกรนี้ ได้ถูกนำมาพูดและกล่าวถึงกันอีกมากมายจนถึงปัจจุบัน จนกระทั่งในปี 2020 ดิสนีย์ก็ได้สร้างภาพยนตร์มู่หลาน โดยใช้นักแสดงอย่างหลิวอี้เฟย แสดงนำเป็นมู่หลาน ที่ครั้งนี้ประวัติศาสตร์มู่หลานได้ถูกนำมาเล่าผ่านภาพยนตร์ แต่หากท่านผู้ชมสงสัยว่าตัวละครอย่างมู่หลานนั้นมีจริงไหม ผมบอกได้เลยว่า เธอนั้นเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่ในเรื่องเล่า ภายใต้การเล่าเรื่องที่อิงประวัติศาสตร์มามากกว่าเป็นบุคคลในเชิงประวัติศาสตร์โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นบทกลอน ละครร้อง บันทึกต่างๆ รวมถึงแอนิเมชันและภาพยนตร์ แต่ไม่ว่ามู่หลานนั้นจะมีจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นแค่เพียงเรื่องเล่าที่เล่าผ่านกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยอิงจากเนื้อหาในประวัติศาสตร์ อย่างน้อย มู่หลานก็ได้สะท้อนถึงเรื่องราวทางสังคม การเมือง ธรรมเนียมประเพณี และอย่างอื่นอีกมากมาย ส่วนตอนนี้เอนเบาะเล่าเรื่องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ